สวัสดีครับผม เบิ่งตำส้มแม่พิงครับ ตำส้มใส่หมากสังครับ เคยเห็นบ่พี่น้องครับ มาจังซี่ต้องลองซิมเบิ่งแล้ว จักคำใหญ่ๆ โอ้ ใส่หมากสังครับ เบิ่งพี่น้อง
ตอนปลาร้าให้เพิ่นเบิ่งแหน่เด้อ
ครับ
ตอนปลาร้านัวหลาย ยายเพิ่นเบิ่งแหน่
แซ่บนะ
เพิ่นนี่อยากตอนปลาร้าเด้
มันปลาแดกครับ
ปลาร้านัวหลาย
ปลาร้านัว สีกกับสีกได้เลยครับ แซ่บแฮง นำถึงในบักสังป๊อแปะป๊อแปะ บัดนี้ลองกินแบบใส่ขนมเส้นด้วยครับ
ไก่ย่างตีนไก่ปลาหมึก
แต่ว่าบ่สนใจตีนไก่กับปลาหมึก ว่ามันบ่เข้ากัน
เข้าปากคือเก่า
ตีนไก่ปลาหมึกเอาไว้ทีหลังครับ พี่ครับ แนวสนใจอยู่พี่ครับ มื้อนี้ครับ เบิ่งแล้วครับ คำต่อไปใส่ขนมเส้น
ตอนปลาร้าใส่น้ำ
ปาด ปลาร้า เบิ่งสีสันปลาร้า นัวลึก ไปครับพี่น้อง คำใหญ่ๆ สุดยอดแฮงครับ เบิ่งหน้าคนตำครับพี่น้อง <laughs> ยิ้มแน่ครับ